เป็นเครื่องเดวูนะครับผมก็จะเป็นทรงแปลกๆหน่อยนะครับ น่าจะหลายคนนะครับที่ยังไม่เคยเห็นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับโบที่เราใช้ก็จะเป็น เอช เอ็กซ์ สี่สิบ นะครับผมตัวนี้เป็นโบแท้นะครับผม ครับประมาณนี้เลยนะครับผมจัดระบบให้สวยนะครับประมาณนี้ก็จะมีตรงที่ยากหน่อยก็คือน้ำมันไหลกลับนะครับของเครื่องตัวนี้มันอยู่ใกล้ไดสตาร์ทหน่อยครับมันทำยากนะครับแยกตรงนั้นออกมายากต้องใช้อุปกรณ์เยอะมากนะครับนะครับ ท่ออะไรทำให้ใหม่หมดเลยนะครับมีวัด boost ให้หนึ่งชุดนะครับผมเวลาเราออกมาติดเทอร์โบนะครับเพราะว่าต้องเอาไว้ให้คนขับดูนะครับจะได้รู้ว่าท่อหลุดไม่หลุดนะครับบางทีเราขับไปเราไม่รู้นะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านหลังเนาะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็มาติดตั้งเกจวัดอุณหภูมิความร้อนนะครับผมเดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนครับครับพอเรามาด้านบนนะครับผมวันนี้ผมมาติดตั้งเกจวัดอุณหภูมิความร้อนให้ลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่ารอบเครื่องไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อุณหภูมิความร้อนต้องมีนะครับอย่างน้อยเราได้ดูอุณหภูมิว่าเครื่อง heat ไม่ heat นะครับผมตัวนี้เป็นดิจิตอลกันน้ำนะครับตัวนี้ใช้ได้ทั้งไฟ สิบสอง และ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผมก็คือแบบ ทู in วัน เลยนะครับใครที่มีรถเล็ก ก็ใส่ได้ใครที่มีรถใหญ่ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ใส่ได้นะครับผมเซ็นเซอร์นี้ก็เป็นขนาดมาตรฐานใส่กับ เครื่องเดวูตัวนี้ได้เลยนะครับ หก เอ็ม หกสิบเอ็ด Mitsu หรือว่า เจ โอ นะครับผมมีตรงรุ่นได้เลยนะครับก็เซ็นเซอร์ผมจะขายเฉพาะ ระบบเซ็นเซอร์แล้วก็ขาแล้วก็สายนิดนึงส่วนสายนี้ที่เดินไปเนี่ยลูกค้าจะซื้อกับผมหรือว่า จะไปหาเองก็ได้เพราะว่าตัวนี้เป็นสายไฟทั่วไปนะครับผม วี ซี ที นะครับผมอ่ามันชื่อเต็มของสายตัวนี้เขาเรียกว่าสาย วี ซี ที นะครับผมขนาด หนึ่งจุดศูนย์ มิลนะครับผมเป็นสายคู่นะครับผมก็ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับก็เหลือเฟือแล้วครับผมมันเป็นแค่สัญญาณความร้อนเฉยๆส่วนตัวนี้เป็นสายไฟแล้วก็มาเอาไฟจาก อ่าสวิตช์กุญแจเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับผม นี่ นี่ครับก็จะมีเสียงนะครับ ครับ อ่าที่เราเห็นในคลิปอ่าตัวเลขมันวิ่งอย่างนี้มันมันไม่ใช่นะเพราะว่ากล้องกับดิจิตอลมันมันถ่ายด้วยกันไม่ได้นะนะครับเวลาเราเปิดมันก็จะเห็นเลยนะครับตอนนี้ที่ สี่สิบเอ็ด องศาแต่วิดีโอไม่เห็นนะมันเป็นตัวเลขแบบอ่าดิจิตอลเลยนะครับก็กันน้ำนะครับผมตากน้ำได้วัด boost นี้ก็เราติดเทอร์โบก็แบบ เหมือนที่ว่าครับเราก็จะ มีวัด boost ให้หนึ่งชุดนะครับผมเพื่อเอาไว้ดูเวลาโบพังโบเสียนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมหากลูกค้าท่านไหนสนใจเรื่องเกจวัดอันนี้ก็สั่งได้นะครับวัดรอบก็มีวัดอุณหภูมิก็มีนะครับผมสำหรับรถเกี่ยวปีนี้เอาใจสายรถเกี่ยวโดยเฉพาะนะครับ ครับวัดรอบไม่มีไม่เป็นไรครับขอแค่ว่ามีที่วัดอุณหภูมิไว้ก็พอนะครับการเครื่อง heat เครื่องน็อกได้นะครับผม ราคาหลักพันนะครับดีกว่าเสียหลักแสนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ติดตั้งอยู่ที่พยัคฆ์นะครับผมมหาสารคามนะครับขอบคุณครับผม